จ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน บางคนเพิ่นว่าข่อยขี้ตั๋วว่า บ้านนี่ค่ะ ตรงข้าม นี่หลังบ้านป่าเห็ดเลยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆตรงข้ามนี่ล่ะ นี่ก็พอได้เก็บกินนะพี่น้อง กับป่าอยู่นี่ตรงข้ามเลย ก็เลยว่าถือว่าโชคดี แต่ว่าป่าอยู่ของปู่น่ะมันไกลพี่น้อง อยู่อีกเมืองหนึ่งน่ะนะ อันนี้ที่บ้านที่ตุ๊กข่อยอาศัยอยู่ มันก็อยู่ตรงข้าม ก็เลยมาเก็บได้เป็นฟากถนนน่ะนะพี่น้อง บ่พอ 1 นาทีปะพี่น้อง สิพาไปเก็บเห็ดว่ามีเห็ดอีหยังมื้อนี้ นี่เห็ดขอนสน ข่อยกระดอกจังซี่ข่อยสิเอาอยู่พี่น้อง ข่อยสิไปให้หมู่ข่อย เนี่ย ใหญ่งามงาม เดี๋ยวสิตัดขาพี่น้อง โอ้ย มันยังตุ่มๆอยู่ หมู่ข่อยมักกิน เพิ่นสิเอาไป เพิ่นสิไปตำแจ่ว คันดอกบานสิบ่เอานะ สิเก็บไปให้หมู่ ขาใหญ่คักเนาะ ต้มน้ำถิ่มซะก่อน ต้ม แต่ว่ามันสิเห็ดอันนี้ มันสิเป็นหยาบๆ แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักดอกพี่น้อง พี่ อุ้ย ขางาม เห็ดขอนสนพี่น้อง คันมันบานข่อยบ่เอา นะ งาม ดอกกำลังอ่อนๆ คันมันขนหลายๆนั่นกินบ่ได้เด้อพี่น้อง สีเหลืองๆก็กินได้ ดอกมันยังงามๆ เห็ดขอนสนพี่น้อง กินได้นี่พี่น้อง อันนี้ยอมรับว่ากินได้ 100% อันขนได้หลายนะ เดี๋ยวข่อยสิตัดขาได้บาดนี่ ว่าข่อยสิบ่เอา ข่อยก็เอาก่อนพี่น้อง ข่อยสิไปให้หมู่ข่อย เห็ดขอนสน ดอกมันยังงามๆอยู่ ข่อยสิไปให้หมู่ข่อย เพิ่นมักกิน นี่พี่น้อง นี่เห็ดขอนสนพี่น้อง เขาบ่ได้เอามีดมาซ้ำ กำลังแซ่บ กำลังเกิดพี่น้อง ขอนสน เห็ดขอนสนพี่น้อง บ่ได้ถือมีดมา ขามันบ่อวบ ขอนสนพี่น้อง ดึงๆ เอา ขอนสน เห็ดเผิ้งเกาลัดพี่น้อง โอ้ย ใหญ่คัก งามพร้อม เมือพัดมาพ้ออีกจุ่มหนึ่งก็เลยสิเอา <laughs> โอ้ย เนาะ ข้อยมักเห็ดเผิ้งเกาลัดนี่พี่น้อง ดอกงาม สิเมือละพี่น้อง ตะปุตะปิ พอดีแซ่บ พี่น้องเอ้ย มันก็ดอก เอ้า สะดุดอันนี้กะต่าเห็ดข่อยล้ม โอ้ย พี่น้อง <laughs> ขาสี่ปางงาง